สวัสดีครับ วันนี้
อ่าสวัสดีค่ะ
ครับ
วันนี้อาจารย์
อ่า
อาจารย์แป้นได้พาเพื่อนๆเกษตรกรนะครับ มาที่ไร่ข้าวโพดครับ ที่บ้านชำบอนอำเภอพิชัย จังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ เดี๋ยวเราไปทำการรู้จักเจ้าของไร่กันนะครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ อาเชิญแนะนำตัวเลย
สวัสดีค่ะ
ครับ
ครับ
ครับผมนายธงชัยเมียดมั่นนะครับเป็นผู้ใช้ยาตัวนี้นะครับ
อาดี
ใช้แล้วได้ดี
อาดีสองห้าห้าหนึ่ง
อ่าดี
RD สองห้าห้าหนึ่งครับใช้แล้วได้ดีผลผลิตดีครับ ใช้มาแล้วสองปีนะครับ ก่อนจะใช้นี้ ฝัก จะไม่แดง แต่ถ้าใช้แล้วนะครับเม็ดนี่
เม็ดไม่เต็ง
แดงเต่งเม็ด
เมื่อก่อนเมื่อก่อนไม่เต็ง
ครับเมื่อก่อนนี้จะไม่เต่งจะไม่หนักนะครับฝัก
เออ จะจะไม่ใช่ลักษณะนี้
ครับผม
ทีนี้พอเรามาเจออาดีปุ๊บ ผลมันก็ออกมาอย่างที่เห็นคือคือฝัก
ครับ
ฝักฝักสวย
ครับ
เมล็ดเต่ง
อืม
ไม่มีฟันหลอ
ครับนี่ครับ
อ่า
น้ำหนักดี
น้ำหนักดี
น้ำน้ำหนักดี ทีนี้ทำข้าวโพดเนี่ยทั้งหมดกี่ไร่ครับ
สี่สิบไร่ครับตอนนี้ครับ
อ๋อสี่สิบไร่ใช้อาดีมาตลอด
สี่สิบ อาตลอดใช้ตลอดเลย
ปีนี้เป็นปีที่สอง
ครับผม
สี่สิบไร่แล้วเรามีปุ๋ย เคมีอะไรร่วมด้วยไหม
มีปุ๋ยยูเรียครับ
อ่ายูเรียใช้ประมาณกี่ลูก
ครับ ประมาณสิบลูกครับ
สิบลูก
ครับ
ข้าวโพดสี่สิบไร่
ครับใช้ปุ๋ยสิบลูก
ใช้ยูเรีย สิบลูก
ครับผม
โอ้โหลดลด
ลด
ลดต้นทุน
ลดต้นทุนไปเยอะเนาะเออ
ครับ เพราะว่าเพราะว่าเรา
แสดงแล้วได้ผลดี
เราพ่นตัวนี้
อ่า
บ่อยครับตอนนี้
เราฉีดกี่ครั้ง
ถ้ามีเวลานี้ฉีด หนึ่งเดือนสามครั้งก็ได้
อ่า
อันนี้ผมใช้แค่สองครั้งครับ
อ่าเวลาเราน้อย
ครับผม
เพราะเราเราทำงานหลายอย่าง
ครับผม
แล้วอัตราส่วนในการใช้ล่ะครับ
ใช้แค่ห้าซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตรครับ
อ่าห้าซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตร
แค่นี้เองครับประหยัดครับ
ใช้นิดเดียวเนาะ
<laughs> นิดเดียวครับ
แต่ประโยชน์เยอะเออ
ครับ โอ้ยถ้า
จุดจุดจุดเด่น
เชื้อลงเชื้อรานี่ไม่มีเนาะ
ไม่มีครับ
อ๋อเราตัวเดียวเลย
แมลงมีไหม
ไม่มีครับหนอนก็ไม่กวนก็ดูครับ
เราใช้ตัวเดียวเลยใช่ไหมคะ
ตัวเดียวครับ
อ๋อไม่ต้องใช้เชื้อรา
ตัวเดียวจบ
ตัวเดียวจบ
อ่าอ๋อ
เออ
อันนี้ก็ป้องกันได้ด้วยเนาะ
ต้นก็แข็ง
เออ ต้นแข็งไม่ล้ม
ไม่ล้ม
ถ้าของเจ้าอื่นเป็นไง
<laughs> ลาบไปหน้ากอง
สภาพ
อ่า
ถ้าแห้งครับถ้าแห้งรุ่นนี้ครับ
<laughs> เออ เออ
ล้มหมด
เออแต่ของเรา
ทนแรงด้วยนะ
ทนแรง
ของเรายังยืนต้นอยู่
อ่า
ครับ
อย่างสวยงาม
สวยเม็ดสวย ใช้แล้ว
เม็ด
ทดลองแล้ว
ทดลองแล้วคือ
ครับ
อ่า
มีเกษตรกรมีความพึงพอใจ
ครับพอใจครับ
แล้วจะแนะนำท่านอื่นๆไหม
แนะนำแล้วตอนนี้
อ๋อแนะนำแล้วมีคนเอาไป
เออ
ตอนนี้เขามาดูแล้ว
ทดลอง ทดลองแล้วมาเห็นของเราพอใจ
อ่า
ครับผมเรียบร้อย
มาก งงเลยไหม
งง
เอออ๋อ
แรงก็ไม่เหี่ยวข้าวโพด
แรงก็ไม่เหี่ยวทนแรง
ไม่ครับทนแรง
และข้อดีคือมันไม่เป็นอันตรายต่อตัวเราเนาะเวลาเราฉีดพ่นไม่ต้องมาปิดปากปิดจมูกเออมันไม่ไม่ใช่สารเคมี
ไม่ ครับ ไม่มีสารตกค้างครับ ครับผม
เออ
ดี
ทีนี้เนี่ยถ้าสี่สิบไร่เนี่ยถ้าเราเก็บเกี่ยวผลประโยชน์เนี่ยคาดว่าจะได้ประมาณกี่ตัน
ประมาณสี่สิบห้าตัน
เออขั้นต่ำ
ครับ
ขั้นต่ำสี่สิบห้าตัน
ครับ
บวกลบก็ เพิ่มนิดหน่อยบวกลบก็อาจเอออาจจะห้าสิบอาจจะได้อะไรเงี้ยไหมเออแต่เราคาดไว้ประมาณสี่สิบห้าตันก่อน
ครับนิดหน่อยครับ ครับ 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 ครับประมาณสี่สิบห้าตัน
โอ้ยอย่างนี้เกษตรกรก็รวยแล้วสิ
<laughs> รวยครับ
<laughs> เออ
เพิ่งจะมาฟื้นตัวได้สองปีที่ใช้ยา
เออ เออพอดีมาเจอ
เออ
ครับ
ของดี
ครับ
แต่ก็ยังยังไม่สายเนาะ
ยังยังครับ
เออยังไม่สาย
ก็แนะนำเพื่อนๆใช้อยู่ครับตอนนี้
อ่าเอาแนะนำเพื่อนๆใช้เอาของดี
ครับ ครับ
เขาบอกว่า อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่ง
ครับ
ใช้ดีจึงบอกต่อ
ครับผม
<laughs> เพื่อที่เกษตรกรจะได้ ฟื้นตัวกันเพราะเพราะเดี๋ยวนี้อะไรมันก็แพงเนาะ
ครับผม ครับ
แล้วถ้าเราไม่ลดต้นทุนอ่ะ มันก็ลำบากหน่อย
ครับ
ทีนี้ถ้าเกิดว่าจะให้สรุปเป็นข้อๆพอจะสรุปให้เราได้ไหมว่า มีอะไรบ้างหนึ่งอะไรเงี้ย
อืม
เป็นลดต้นทุนเป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ยมันจะสรุปให้เราได้ไหม
โอ้ได้ครับ ลดต้นทุนหนึ่งแล้วครับแล้วก็
อ่า
ข้าวโพดนี้จะทนแล้ง
อ่าทนแรง
ทนแล้งไล่เพี้ยไล่หนอนได้
อ่าไล่เพี้ยไล่หนอนได้อ่า
ครับ ยืนต้นทน
เออยืนต้นทน
ทนต่อโรคทุกอย่างแล้วครับตอนนี้ข้าวโพดผมนะครับ
อ่า อ่าข้าวโพด
ที่
ต้นมันจะไม่เหี่ยวเหรอ
ต้นไม่เหี่ยวไม่มีการเหี่ยว
อ๋อของคนอื่นเหี่ยวกันเพราะมันภัยแล้งเนาะปีนี้เนาะ
ครับ ก็ดูครับเมื่อแรงนี่ของคนอื่นนี่ หมดเลย
หมดเลย
อ่า
ของเรายืนยืนอยู่อย่างสบาย
ของผมใบยังเขียวอยู่เลย
ใครมาเห็นก็งงนะมั้ย
อ่า
ครับถ้ายิ่งฉีด
<laughs> เอ๊ะเขาใช้อะไรอะไรเงี้ยนะ
อ่า
ถ้ายิ่งพ่นแบบตอนเช้าๆได้นะยิ่งดี
อ่า ยิ่งดี
ครับ
อ่า
อ่าใช่
เช้าๆมาพ่นเลย
สำคัญคือเวลา
ครับเวลาเรา
ใช่ไหมส่วนใหญ่บางอากาศจะมาแล้วอ้าวมีงานนู่นมาก็เร่งด่วนไปอีกแล้วอันนี้ทิ้งไว้ก่อน
อ่า ครับ
อ่า
แต่ประหยัดต้นทุนนะครับประหยัดปุ๋ยประหยัดเงิน
<laughs> เออแต่แต่แต่ประหยัดต้นทุนเนาะ
ครับประหยัดแน่นอน
อ่าเอออย่างเงี้ยเนี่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 ย
ลองปอกกันดูแล้วครับนี่ครับ นี่ครับ
อ่า นี่ก็เป็นการยืนยันจาก จากเกษตรกรนะครับว่าใช้ อาร์ ดี
ครับผม
สองห้าห้าหนึ่งแล้ว คือหนึ่งลดต้นทุน สอง ทนแล้ง แล้วก็สามไอ้พวกแมลงเพี้ยหนอนแมลงเชื้อราไม่มีเข้ามารบกวน เป็นคำยืนยันจากเกษตรกรที่ที่ใช้จริง ที่บ้าน ชำบอนอำเภอพิชัยจังหวัดอุตรดิตถ์ครับ ทีนี้ถ้าเกิดว่ามีเพื่อนๆเกษตรกรที่เขาสนใจ
ครับ ครับผม
อยากจะมาสอบถามอะไรเกี่ยวกับอาดีเนี่ย พอจะบอกเขาได้ไหม
ได้ครับได้
อางั้น บอกเบอร์บอกเบอร์หน่อย
อ่าบอกเบอร์โทร
บอกเลยว่า
เบอร์เบอร์โทรเราเอง
ผมไอ้ศูนย์แปดหกสองแปดแปดแปดสี่หกสองนะครับโทรมาติดต่อได้เลยครับว่า
อ่า อ่า อ่าคุณ อมรรัตน์
อ๋อของของฉันนะคะ
อ่า
ศูนย์เก้าแปดสองแปดเก้าศูนย์เก้าสี่สามค่ะ
หรือ
สอบถามได้
หรือเกษตรกรท่านใด จะมาสอบถามที่ผมก็ได้ครับ ศูนย์ แปด ห้า สี่ แปด สอง สาม สาม ศูนย์ ห้า อาจารย์แป้นครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวมีโอกาสคลิปใหม่ๆเดี๋ยวจะมาแนะนำอีกครับครับวันนี้ก็สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ